สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อุดรแดดแตะเช้าเลยค่ะเมื่อวานตกแห้งค่ะเมื่อคืนตกถล่มทลายลงตึงเสามาแดดจ้างปางพี่น้องค่ะ คุณแม่ก็ตัดเห็ดหัวตะแล้วนะคะ ท่านได้อาบน้ำอยู่ อาบแล้วก็เลยตัดเห็ดแล้วหดน้ำเห็ดสิพามาส่องเบิ่งเห็ด เห็ดกำลังมาพี่น้องค่ะ เข้ามาในฟาร์มก่อนเนาะ อ่าอันนี้ พี่น้องเห็ดขายาวข่อยยาวได้ใจอีหลี เห็นบ่คะพี่น้องกำลังขาวนะคะ อ่า ชั้นล่างเป็นไงบ้างลูก พี่น้อง กำลังขาวถึงทีแล้วถึงทีเลย ชั้นล่าง เป็นไงบ้างลูกๆ เห็นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ้ง เออฝืนขาวอากลากพี่น้องขา อุ๊บ กำลังมาซึมนี่ มืออื่นคอยสิตัดได้นะคะ พี่น้อง มืออื่นคอยสิตัดได้เพราะว่าหยัง อ่า อายุของเพิ่นท่านใดๆหอดมืออื่นเช้ามืออื่นเช้าเฮาจังสิตัด เพราะว่าบางคนเพิ่นว่าคือว่าตัดหน่วยส่ำนี้ใหญ่พอตัดแล้วตัดบ่ได้นะคะ ยังบ่ใหญ่เต็มที่พี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ เห็นบ่พี่น้อง ผิวสวยค่ะ ผิวนางจะสวยนะคะ อ่า ผิวพรรณดี อ่าเฮาก็ทักทายเพิ่นแน่นะคะ พี่น้อง บางมื้อมีเวลาเฮาก็เปิดเพลงให้เพิ่นฟังแน่นะคะ เพิ่นสิมักฟังเพลง ฟังเพลงแล้วเพิ่นก็สิอารมณ์ดี ผิวเพิ่นก็สิสวยงามนะคะ อ่า ซุมนี้ก็เก็บมื้ออื่นพี่น้อง บ่คะ อ่าหน่วยใหญ่ๆ นะคะ สังเกตเบิ่ง อากาศร้อนจัดมื้อนี่พี่น้อง อากาศร้อนนี่เราต้องควบคุมอุณหภูมิให้ได้นะคะ อุณหภูมิต้องอยู่พอดี ถ้าอุณหภูมิบ่ได้เห็ดของเฮาจะแตกนะคะ เห็นบ่คะ อุณหภูมิต้องได้ อันอุณหภูมิบ่ได้ตูดเห็ดของเฮาจะแตกนะคะ มันจะบ่สวยงามนะคะ พี่น้องมื้อนี้ร้อนจัดต้องพยายามดูแลอุณหภูมิ อุณหภูมิของเฮาต้อง บ่ให้เกิน สามสิบ อยู่ประมาณยี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ หันมันร้อนจัดอีหลีบ่ให้เกินสามสิบนะคะ ต้องพยายามลดน้ำเอาให้อยู่นะคะเพราะสันตีนเห็ดของเฮาจะแตกนะคะ พี่น้อง มื้อนี้รับงานหนักคือเก่าพี่น้องคะ เอาขี้มันออก แล้วก็เอาขี้มันลง มื้อนี้คุณพ่อไปลากขี้มันอยู่โรงงานเอารถไปเข้าคิวแต่เมื่อวานนะคะ ขี้มันอึดต้องเข้าคิวไว้ลากมาแล้วก็สิเอาลงเอาลงแล้วก็สิเอาขี้มันออก ไปส่งลูกค้าอีกค่ะพี่น้องมื้อนี้เจองานหนักสองงานเลยพี่น้องค่ะ อ่ะจังได้ก็ขอกำลังใจในเด้อค่ะ ขอกำลังใจสู้กับงานนะคะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า